สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ จากรถหมดสัญญาเช่านะครับ แซมมี ยกสูงเกียร์อัตโนมัติมาแนะนำห้าคันนะครับ หน้าใหม่นะครับ หน้าหมูป่านะครับ ทั้งล็อตเนี่ยมีประมาณ สิบ คันนะครับ แซมคัดมา ห้า คันนะ ติดจองไปแล้ว สอง คันนะครับ แต่ไม่ใช่ ห้า คันนี้ที่แซมคัดมานะครับผม เลขไมล์นะครับ เริ่มต้นอยู่ หนึ่งแสนกลางๆนะครับผมนี่นะ เดี๋ยวแซมจะบอกเรื่องราคาแล้วก็เลขไมล์ไปทีละคันนะ ทั้ง ห้า คันนะครับ จะได้เป็นแคลรี่บอยทรงเสมอเก่งทั้งหมดนะ นี่แซมเปิดฝาให้ดูแล้ว ทั้งทุกคันนี่ เดี๋ยวเราไล่ไปทีละคันนะครับ นี่ นี่ ไล่มาเลยนะครับอ่ะ อย่างคันแรกนะครับ เจ็ดห้าเก้าหนึ่ง นะครับ คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับ ราคา ห้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทมาไปทีละคันนะครับ เจ็ดห้าเก้าหนึ่ง นะ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ฝาเดิมๆ สวยๆ อ่ะ ดู เนี่ย สวยๆ นะ สวยๆ ร้อยองค์ร้อยอาร์ค สวยนะครับ ไล่มา นี่นะ สวยนะครับ นะครับ จุลายนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะ อ่ะ ดูแก้มสวยนะครับ ฐานแบตเตอรี่อะไรสวยงามทั้งหมดนะครับ ตัว L ชัดเจนนะครับ โตโยต้า นะครับ ตัว R ชัดเจนนะ เนี่ยดู สวยๆเลยนะครับ โลโก้โตโยต้า หัวน็อตสวยนะครับ อ่า นี่นะครับผมมา อ่า อ่า ดูนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหน้าหมูป่านะครับ หน้าหมูป่านะ ไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนนะครับ ต้องมีเก็บงงเก็บงานนะครับ ก็พวกกันชนหน้าแก้มพวกนี้นะครับ ยางขอบ สิบเจ็ด นะครับ นี่ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางคันนี้ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ดูภายในกันนิดนึง นะครับ อ่ะ คันนี้ได้กุญแจหนึ่งชุดนะ เลขไมล์ หนึ่งแสน สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ เบาะเบอะสวยงามนะครับ ซอกประตูสวยนะครับ ซอกสวยนะครับ ดูแก้มเกิมเนี่ยสวยงามนะครับ สวยทุกคัน แซมคัดมานะครับ แก้มสวยนะครับ นี่หน้าจอจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นระบบสัมผัสแต่ไม่มี กล้องถอยนะ ไม่มีกล้องถอยนะครับ แจ้งก่อน มาดูสำเนาเล่มปี สองพันยี่สิบ นั่งสองตอนท้ายแบบมีหลังคานะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สองพันสี่ร้อย ซีซี อ่ะคันนี้แคปิตอลเหมือนเดิมนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะ เกียร์อัตโนมัตินะครับผม เป็นเบาะผ้าทุกคันนะครับ ทั้งรถจะเป็นแบบนี้ทุกคันนะ อ่ะ สวยงามนะ อ่ะดูนะครับ ซอกกระบะสวยสวยนะครับดูเดิมๆนะซอกกระบะเดิมๆ ดูคัสซีนะ สวยนะ ทีรันเดอร์นะครับ อ่ะ ได้แคลรี่บอยเสมอเก่งแบบนี้นะครับสติกเกอร์สะท้อนแสงเดี๋ยวลอกออกให้นะไม่ต้องห่วงนะครับ มันแคบนิดนึงเนาะไม่เป็นไรนะ อ่าลูกกระบะชัดเจนนะนี่ลูกกระบะชัดเจนนะเดิมนะครับ มา ซอกสวยงามนะเห็นไหมซอกสวยนะครับ เดิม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 นะครับมา แก้มก็สวยแอร์แบ็กสองลูกนะครับแอร์แบ็กคู่นะ มา มาคันแรกผ่านไปแล้วต่อไปเป็นคันที่สองนะครับกทนี้ครับเจ็ดห้าเก้าสองนะครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทสำหรับคันนี้นะไปต่อมา ดูไปเรื่อยๆ อ่านะฝาเฝอสวยเหมือนกันเลย นะครับ เดิมเหมือนกันหัวน็อตเดิมเช่นกันนะครับซอกสวยเหมือนกัน ห้องเครื่องแห้งๆแผ่นเพจสติกเกอร์ เดิมนะครับ อ่าดูเดิมเหมือนกันนะครับ ฐานแบตเตอรี่ไม่เป็นหนิมนะ ตัว L นะครับสติกเกอร์อยู่นะครับตัว R นะครับไล่มาดูแก้ม นะ สวยนะครับ หัวน็อตสวยนะครับนี่ก็สวยนะ นี่นะครับ อันนี้ก็เดิม มาปิดก่อน อืม อืม นี่นะ พวกริ้วรอยตรงนี้ เดี๋ยวแซมเก็บงานให้นะครับลอกสติกเกอร์ให้นะไม่ต้องห่วงเลยนะครับ อ่ะ ดูภายในก็เป็นเหมือนกันคันนี้กุญแจรีโมทสองชุดนะ เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะครับสำหรับคันนี้นะ เรื่องภายนงภายในหรือว่าฟังก์ชันเนี่ยแซมขอผ่านนะเพราะว่ามันเป็นเหมือนกันทุกคันนะครับ เรามาดูโครงสร้างกันดีกว่าโครงสร้างสวยนะครับ สติกเกอร์สวยซอกอะไรสวยงามเนี่ยสวยเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวพวกเนี้ยดูดฟงดูดฝุ่นให้นะ อ่าเห็นไหมเนี่ยสวยนะครับ ลูกกระบะก็สวยเช่นกันเนี่ยชัดเจนนะครับเดิมๆคันที่แซมคัดมาคือ สวยแน่นอนตรงปกนะครับดูคัสซีนะครับ อ่าดู ภายนงภายใน นะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูท้ายนิดนึง ก็จะเป็นแม็กไลเนอร์ของโตโยต้าแบบนี้ทุกคันนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูตะเข็บเห็นไหม สวยนะเห็นไหม สี่ อาร์ เนี่ยสวยๆนะครับ ตะเข็บเขาเนี่ย สี่ แอล เนี่ยสวยงามนะครับ อึ๊บ มา ลูกกระบะนี้ก็สวยไหมเนี่ยสวยสวยนะครับ อ่า อ่า สวยงามเด้อ มานี่นะ แก้มประตูก็สวยนะครับ ซอกประตูก็สวยเนี่ยเดิมเดิมเห็นไหมดูหัวน็อตชัดๆเห็นไหมต้องมนๆแบบนี้นะ หัวน็อตต้องไม่ล้มนะครับ อ่ะดู เออสวยนะครับ ทุกคันปียี่สิบเนาะต้องบอกก่อนนะ ปียี่สิบ มาคันที่สองแล้ว ต่อมาคันที่สามนะครับคันนี้จะราคาต่ำที่สุดของกลุ่มนี้แล้วนะเราเลขไมล์ดูดูดีด้วย เจ็ดห้าแปดสามเลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถามว่าทำไมราคาคันนี้ถึงถูก ต่ำที่สุดเนื่องจากว่า โครงสร้างอะเดิมแต่มันต้องมีการเก็บริ้วรอย นิดนึงก็คือเนี่ยเห็นไหม แต่หลักๆก็คือเราก็เก็บให้อยู่แล้วอย่างคันเนี้ย กันชนหน้า กับแก้มก็ต้องเก็บเห็นไหมอันนี้นิดเดียว แต่พอน้อง inspector เขาลงรายละเอียดเนี่ยมันเลยดูเยอะมันเลยทำให้ ราคาถูกกว่าตัวอื่นแต่โครงสร้างเดิมมาไม่เชื่อตามมาดูฝาก็เดิมเหมือนกัน นี่ฝาเดิมเหมือนกันนะ เดิมเหมือนกันเดิมเหมือนกันนะครับ เนี่ยเดิมเหมือนกันนะครับ มันก็เดิมเหมือนกันนะครับไม่ได้มีประเด็นอะไรเลยสติกเกอร์อะไรก็อยู่นะครับ เนี่ย เนี่ยเดิม เนี่ยนะเห็นไหมเดิมเนี่ยก็เดิมตัว L นี่ mark อะไรต่างๆก็อยู่ ตัว R เห็นไหม นี่เห็นไหม หัวน็อต ปั๊มโตต้า เนี่ยแก้มเกิมเดิม เดิมเหมือนกันแหละครับ อืม อ่าดู แล้วก็จะมีเก็บในส่วนของฝากระโปรงหน้า เดี๋ยวแซมเก็บสีให้นะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะ ไม่แกะฝานะครับรถไม่มีตำหนิแน่นอนราคาดีเลยสี่เก้าเก้า บอกเลยว่าราคาดี ยางก็ดียางปียี่สิบสี่ด้วยนะครับ เนี่ย มาดูภายนงภายในดูไมล์ โอ้ไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลเมตรไม่ใช่ไมล์แสนห้าหมื่นห้านะไมล์แสนห้าหมื่นกิโลเมตรนะ แก้มก็เดิมนะครับมา ดูเนี่ย เห็นไหมนี่ก็เดิม ประตูเดิมประตูไม่เคยแกะเห็นไหมซอกเซิร์กต่างๆนะครับนี่ เนี่ย ให้ดูรีโมทอุ้ยรีโมทได้สองชุดด้วยนะครับ เนี่ยรอยอาร์ครอยอาร์คอะไรต่างๆก็อยู่อยู่เหมือนกันมีเหมือนกันนะครับ อืม อ่าดูดูเนี่ย อ่ะ เดิมเดิมเลย เห็นไหม อ่ะไม่เชื่อดู ไม่ได้เป็นสนิมเลยนะครับไม่ได้เป็นสนิมนะครับ อืม อืม นะ สะโพกหลังขวาก็เดิมเนี่ยนี่ก็เดิมนะรอยอาร์คต่างๆเดิมเช่นกัน เนี่ยเห็นไหมนี่ก็เดิม นะครับ นี่ตัว สี่ แอล เนี่ยด้านล่างรอยอาร์ค อึ๊บอ่ะ เนี่ยตะเข็บไปต่างๆรอยอาร์คต่างๆก็มี มีเหมือนกันนะครับ แล้วดึงมาเห็นไหม เดิมเช่นกันนะครับ นี่ นะครับ อืม แก้มสวยงามนะ รอยอาร์คก็สวยงามนะครับ ซอกประตูสวยนะครับซอกประตูสวยนะครับ ราคาถูกกว่าคันอื่นเพียงแต่ว่ารถโครงสร้างเหมือนกันเหมือนกันแต่แค่เก็บงานเยอะกว่ามันก็เลยทำให้ราคา ต่ำกว่าเท่านั้นเองนะครับมามาดูคันต่อไป เจ็ด ห้าเจ็ดหนึ่งนะครับ คันนี้ไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกิโลเมตรราคาห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับคันนี้นะ สวยเช่นกันนะสวยเช่นกันไล่มาไล่มา เนี่ย สวยเช่นกันนะนี่สวยเช่นกันนะ อ่า สวยๆนะครับ พวกโครงสร้างอะไรก็เนี่ยชัดเจนนะครับ นี่เหมือนกัน นะครับตัว L อ่าให้ดูนี่นะ ฐานแบตเตอรี่ไม่เป็นสนิมเช่นกันนะนี่นะสวยงามนะครับ อ่า สวยงามนะนี่ อืมปิดฝาหน่อย อืม นี่ยางกู๊ดเยียร์ด้วย ยางปียี่สิบสามนะครับ สติกเกอร์ไอ้ไม่ให้กุญแจสองชุดนะ คันนี้ไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกิโลเมตรนะครับผมแก้มสวยนะครับ อ่า สวยๆสวยๆนะครับ อ่าลืมให้ดูซอกเลย สวยเหมือนกันเลยนะครับสวยเหมือนกันเลยนะ อ่ะ อึ๊บ ดูดีเหมือนกันนะครับ ลูกกระบะก็เดิมเหมือนกันนะครับเดิมเหมือนกันมาเดิมเหมือนกันนะ ดูดิคัสซีขาวจั๊วเลย ก้มดู ร้อยเสียถ้อยเสียนะ สวยเลย เนี่ย เฮ้ยสวยแหนบเพลาอะไรต่างๆดูดีนะครับ อ่ะ ดู โอ้คันนี้ไม่ค่อยขนของเท่าไหร่ดูแม็กไลเนอร์ยังสะอาดอยู่เลยนะครับ เนี่ยสวยนะครับ สี่ แอล เนี่ย สวย นะครับเนี่ยก็สวย เนี่ยตะเข็บอะไรต่างๆสวย ปึ๊บ นี่สวยสวยนะครับ คันนี้เดี๋ยวต้องมีเก็บประตูหลังซ้ายนะเนี่ย นี่ นะครับต้องมีเก็บ ดูดี นี่ก็ดูดีนะครับ ซอกประตูสวยงามซอกประตูสวยงามนะ อึ๊บอ่ะ เดิมเดิม แก้มหน้าซ้ายก็เดิมเนี่ย นี่ก็เดิมนะครับเดิมทั้งหมด แล้วก็มาคันสุดท้ายมา คันนี้คันที่ห้าเจ็ดห้าแปดหนึ่งนะครับ คันนี้เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลเมตรสำหรับคันนี้ค่าตัวห้าแสนสองหมื่นสองพันบาทนะสำหรับคันนี้นะ นี่มา ไล่มาไล่มา เดิมเดิมเหมือนกันเลยนี่ก็เดิมเดิมนะ ฝาอะไรต่างๆสติกเกอร์ใสๆโอ้โหน็อตเดิมๆนะครับ แห้งๆแห้งๆนะครับ แก้มเกิมต่างๆสวยนะครับ เนี่ยสวยงามเลยนะครับ ตัว L เหมือนกันคานเดิมๆหม้อน้ำเดิมๆ ตัว R เดิมๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมสวย โตโยต้าหัวน็อตสวยนะครับ เนี่ยสวย อืม อืม โอ้คันนี้ได้น่าจะยางใหม่มากเลยหน้ายางสวยนะครับ ปียี่สิบสี่นะครับยางปียี่สิบสี่ คันนี้กุญแจรีโมทสองชุดนะครับ เลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับสำหรับตัวนี้นะแสนสี่นะครับสวยงาม เนี่ยสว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 ยๆนะสวยสวย รอยอาร์คต่างๆก็สวยงามเช่นกันนะครับ ดูกระบะเดิมเดิมเลยเดิมเดิมเลย ในโทรศัพท์ในกล้องอาจจะไม่เห็นเนาะแต่ว่ามันมีนะครับเนี่ยมันมีนะเนี่ยเนี่ยไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะครับ นะครับ ดูดิคัสซีสวยมากนะครับ ก้มดู นะ สวยเลย อ่าอันนี้ต้องเก็บฝาท้ายนะต้องเก็บงานที่ฝาท้ายนิดนึง นะ อืม อ่ะ สวยงามนะครับสวยงาม สวย สวยๆเลยนะครับ นี่ชัดเจนนะครับ อืม อึ๊บมา มา อ่ะลูกกระบะก็เดิมเหมือนกันนะครับนี่ก็เดิมนี่ก็เดิมนะครับ อ่ะ สวยงามนะ อ่าไล่มา อืม สวยเนี่ยประตูเดิมทุกคัน นะครับทุกคันไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับ สวย ส่วนพวกริ้วรอยตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวแซมเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะ ห้าคันนี้ที่แซมคัดมานะสวยทุกคันนะครับแซมการันตีได้เลยนะครับเดิมบอกเดิมโดนก็บอกว่าโดนนะครับรับรองว่าตรงปกแน่นอนนะครับ มาเดี๋ยวเราทวนเลขไมล์แล้วก็ทะเบียนราคาอีกครั้งหนึ่งนะ เจ็ดห้าแปดหนึ่งนะครับ ไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลเมตรกิโลเมตรราคาห้าแสนสองหมื่น สองพันบาท เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่ง เลขไมล์แสนเจ็ดหมื่นกิโลเมตรนะครับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท เจ็ดห้าแปดสามนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลเมตรนะครับราคาสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท เจ็ดห้าเก้าสองเลขไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันกิโลเมตรราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท แล้วก็ต่อมาคันนี้ครับ เจ็ดห้าเก้าหนึ่งนะ เจ็ดห้าเก้าหนึ่ง เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันกิโลเมตรราคาห้าแสนสองหมื่นสองพันบาทนะ ใครสนใจนะโทรมา ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะ ส่วนใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะเดี๋ยวแซมจัดส่งรูปให้นะครับผม ใครจองก่อนได้ก่อนได้เลือกไมล์เลือกทะเบียนก่อนนะครับผม ซื้อเงินสดของแซมไม่มีบวก VAT นะครับผมโอเคคลิปนี้แซมไปก่อนแล้วเด้อร้อนร้อนนะครับไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ